เรดแมชีนยังสร้างผลงานข่มเอฟเวอร์ตันได้ต่อไปโดยมีดีเอโกโชต้ากลับมาคลำเป้าได้เป็นเม็ดแรกในรอบสองเดือนครึ่งพาเจ้าบ้านคว้าผลลัพธ์อย่างที่พวกเขาต้องการได้สำเร็จ หลังตาข่ายขาดก่อนเอฟเวอร์ตันสานต่อผลงานในเกมดาร์บี้แมตช์ที่ย่ำแย่ต่อไปเมื่อพวกเขาไม่อาจเอาชนะทีมร่วมเมืองในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ สามสิบห้า ติดต่อกันแล้วหากเป็นฝ่ายเสียประตูก่อนนับตั้งแต่ทีมลูกอมหักปีกหงแดงได้สำเร็จ สองต่อหนึ่ง ในเกมเมื่อเดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ขณะเดียวกันชัยชนะเหนือเพื่อนบ้านเกมนี้ทำให้ลิเวอร์พูลพิชิตเอฟเวอร์ตันในทุกรายการได้ครบ หนึ่งร้อย นัดแล้วโดยทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินเป็นฝ่ายได้เฮ หกสิบแปด นัดและเสมอกัน เจ็ดสิบแปด นัด ห้า น้ามอยหงอยต่อ นอกจากจะเสียสถิติแพ้เกมลีกเป็นนัดแรกในรอบ สิบ นัดแล้วมอยยังปฏิบัติภารกิจสำคัญส่วนตัวไม่สำเร็จอีกตามเคยนั่นคือการพยายามคุมทีมบุกมาคว้าสามแต้มที่แอนฟิลด์ได้เป็นครั้งแรกในอาชีพผู้จัดการทีมกับทุกสโมสร นับเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกมอยไม่อาจพาทีมบุกมากำชัยที่แอนฟิลด์ ยี่สิบ นัดแล้วจากผลงานเสมอ หก นัดแพ้ สิบสี่ นัดและสร้างชื่อในทางลบเป็นนายใหญ่ที่ไม่ชนะเกมลีกที่สนามแห่งนี้อย่างยาวนานที่สุด พร้อมกันนี้มอยทุบสถิติตัวเองเช่นกันเนื่องจากก่อนหน้านี้เขาไม่เคยกำชัยเหนือเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมพรีเมียร์ลีกนาน สิบเก้า นัดเท่ากับลิเวอร์พูลก่อนเพิ่มสถิติย่ำแย่ที่แอนฟิลด์จนได้ ขณะเดียวกันหากนับรวมทุกรายการมอยยังนับหนึ่งคว้าชัยที่แอนฟิลด์ไม่ได้สักทีจากการคุมทุกสโมสรบุกมาเยือนเรดแมชชีนนานถึง ยี่สิบสอง นัด